สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแกะกล่องเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลขนาดเล็กราคาประหยัดนะครับ รุ่น I-2000 หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคาเพียงแค่ ประมาณ 200 บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยเครื่องชั่งจะมีรุ่นย่อยให้เลือกหลายขนาดน้ำหนักด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีรุ่นเป็นรุ่น 1 กิโลกรัมนะครับ 2 กิโลกรัม 3 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าความละเอียดของมันเนี่ยก็จะเป็นจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับ ก็คือจะวัดได้แค่เป็น 3.2 กรัม 3.3 กรัม อะไรแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดว่าเราซื้อรุ่นที่เป็น น้ำหนัก 200 กรัมนะครับ 300 กรัมนะครับ แล้วก็ 500 กรัมนะครับ จะเห็นว่าความละเอียดของมันเนี่ยจะเป็นจุดทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวัดได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น ถ้าเราชั่งน้ำหนักเครื่องปรุงอาหารภายในครัวเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะวัดเป็น 50.25 กรัมได้นะครับ ซึ่งก็จะละเอียดขึ้น นั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลย โอเค เราก็มาดูภายในกล่องกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็แอบแกะมาแล้วนิดนึงนะครับปึ๊บ ผมก็แกะให้ดูอีกทีนะ ภายในกล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ฟึบ ก็จะมี นะครับ สายเป็นไมโคร USB นะครับ ที่หัวมันจะแบบว่า เป็นแบบโค้งๆหน่อยนะครับ แบบโค้งโค้งแค่ด้านเดียวนะครับ เพื่อเป็นไฟเลี้ยงจ่ายให้กับตัวเครื่องชั่งนะครับ แบบไม่ใช้ถ่านเนาะ หรือว่าจะใช้ถ่านก็ได้เช่นกันนะ ทีนี้ภายในกล่องนะครับ มีสายชาร์จมาให้แล้วเนาะ แล้วก็จะมีเป็นนะครับ เป็น cover พลาสติกนะครับ มาให้ 2 แผ่นด้วยกันนะครับ ก็คือ 2 ชิ้นเนาะ ชิ้นเล็กเนี่ยนะครับ ก็สามารถทำเป็นถาดชั่งได้ด้วยนะครับ แล้วเวลาเราเก็บเนี่ย สามารถที่จะเป็นตัวป้องกันแผ่นเพจที่เป็น เซ็นเซอร์วัดน้ำหนักเนี่ยให้มันไม่ถูกกระทบกระเทือนนะครับจะเห็นว่านะครับมันก็จะลงมาประกบที่ตัวเคสของเครื่องชั่งเนี่ยได้พอดีเลยนะครับปึ๊บรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เนาะเป็น user manual นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะโอเคนะครับจริงๆมีถ่านมาให้ด้วยนะแต่ว่าผมใส่ไปแล้วนะปึ๊บนี่ถ่านผมก็ให้มานะครับเป็นแบบ 3A นะครับ2ก้อนเนาะโอเคเราก็ลองมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับผมก็กดปุ่ม แรกปุ่มนี้เลยนะ กดปึ๊บ ก็ขึ้นคำว่า hello เลยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเครื่องเนาะมีอยู่4ปุ่มนะครับก็คือมีปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ปุ่ม M เนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเปลี่ยนหน่วยของการวัดเนาะอย่างเช่นตอนนี้มันเป็นหน่วยเป็นกรัมเนาะถ้าเกิดว่าผมกดปุ่ม M นะครับไปเรื่อยๆนะครับหน่วยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเป็นหน่วย CT นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นหน่วยกะรัตอะไรอย่างนี้นะครับหน่วย DWT หน่วย OZT นี่ก็น่าจะเป็นออนอะไรแบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปุ่มนะครับ PCS นะครับก็คือจะเป็นหน่วยที่ใช้สำหรับนับจำนวนนะครับแต่เนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะอันนี้ก็ลองไปศึกษาในคู่มือกันเองนะครับส่วนปุ่มตัว T นะครับก็คือปุ่มแทนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใช้กันบ่อยเลยนะครับในการที่จะ เป็นการชั่งรวมถาดหรือว่าชั่งรวมบรรจุภัณฑ์เนาะถ้าเกิดว่าเราชั่งสิ่งของเนี่ยที่รวมภาชนะด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะ แทเพื่อตัดน้ำหนักของภาชนะออกก่อนได้เพื่อให้น้ำหนักที่แสดงเนี้ยโชว์เฉพาะตัวเนื้องานจริงๆนะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเค นะครับต่อไปนะครับ ผมจะมาทดสอบความแม่นยำของตัวตาชั่งตัวนี้นะครับในราคา200บาทนะครับว่ามันมีความเที่ยงตรงแม่นยำ ในระดับที่พอใช้ได้ไหมนะครับโอเคผมจะลอง เอาแบบเบาๆเลยนะนี่ แผ่น200มิลลิกรัมนะครับก็หรือว่าแผ่นนี้คือ 0.2 กรัมนะครับดูว่ามันจะขึ้น 0.2 ไหมเนาะ ปึ๊บ โอ้โห ก็ได้อยู่นะ ขึ้น 0.2 กรัมอยู่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมลองเปลี่ยนเป็น แผ่น 500 มิลลิกรัมนะครับหรือว่า 0.5 กรัมนะครับครึ่งกรัมเนาะ ผมก็วางเลย โอ้โห ก็ถือว่ามีความ เที่ยงตรงนะครับในการวัดของเบาๆมากๆเนาะก็ถือว่าได้นะ โอเคผมเก็บแล้วนะครับอันนี้ต่อไปเรามาวัดที่มันหนักขึ้นอีกสักหน่อยเนาะต่อไปนะครับผมจะลองที่ประมาณ10 กรัมนะครับโอเคมันเลยปึ๊บ โอ้โห10 กรัมนี่ก็ถือว่าตรงนะ แต่อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ว่ามันของใหม่นะครับ เรายังไม่ ได้ไปกระทบกระเทือนอะไรมันเยอะนะครับ มันก็เลยยังถือว่าแม่นยำดีมากเลยนะ ทีนี้ต่อไปเอาลองเป็น 50 กรัมเลยนะครับ ปึ๊บ อันนี้นะครับ 50 กรัมนะ เรามาลองกันเลย ปึ๊บ โอ้โห ก็ถือว่าโอนะ วัดมาครับ ต่อไปนะครับ นี่เลย น้ำหนัก 100 กรัมนะครับ ลองเลย ปึ๊บ โอ้โห ก็ถือว่าตรงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ยืดยาวจนเกินไปเนาะ โอเค ก็ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้เลย ถ้างั้นผมก็ขอจบการรีวิว แกะกล่องนะครับ เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลขนาดเล็กรุ่น I-2000 นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ